สวัสดีครับพี่น้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับวันนี้มีคนสอบถามว่าประธานครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกว่า ใครมีพี่น้องที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอย่าลืมบอกบุคคลเหล่านั้นให้ดำเนินการนะคะ ปรับเบี้ยผู้สูงอายุทุกคน ให้ไปรายงานตัวที่เขตด่วนพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องใครรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุภายในเดือนตุลานี้ให้ไปอบต.หรือที่ทำการเขตเพื่อรายงาน ตัวว่ายังมีชีวิตอยู่ ให้นำสำเนา บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านสำเนาบุ๊กแบงค์ที่โอนเงินเข้าไปถ้าไม่ไปรายงานตัวปีงบประมาณหน้าเงินจะไม่เข้าบัญชี จึงเรียนมานะครับ เพื่อโปรดทราบ ผู้สูงอายุ60เพิ่มเป็น700 70เพิ่มเป็น800 80เพิ่มเป็น900 90เป็น 1,000 บาท เอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านไปด้วยฝากบอกต่อกันด้วย ดังนั้น เขาจึงถามว่าจริงไหมเห็นเขาส่งทางไลน์ผมก็เลยบอกว่า ให้ ข่าวนี้ปลอมส่งต่อระวังผิดตามกฎหมาย ผมก็เลยแจ้งไปครับว่าข่าวนี้หลอกลวงพวกที่ส่งมาไม่สืบนะครับก่อนอยากจะส่งอะไรก็ส่ง ดังนั้นใครที่ได้รับข้อความนี้นะครับสามารถที่จะฟ้องเอาผิดตามพรบว่าด้วยการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ฉบับที่2 2560 แก้ไข มาตรา 14 ความผิดที่เกี่ยวกับการส่งข้อมูลอันเป็นเท็จหลอกลวงลามกเกี่ยวกับ กำหนดไว้ในมาตรา 14 วงเล็บ 1 นะครับโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดย ประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันมิใช่การกระทำหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา ผู้ใดกระทำผิดที่ระบุไว้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับดังนั้นฝากครับว่าข่าวนะครับที่ส่งมาที่เป็นข่าวปลอมหรือเป็นข่าวที่ ไม่แน่ใจอย่าไปแชร์เลยครับให้สอบถามเจ้าที่ผู้เกี่ยวข้องก่อนอย่าไปแชร์ในกลุ่มใหญ่นะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยครับว่าเบี้ยยังชีพไม่มีการปรับขึ้นนะครับยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่า60เนี่ยจะได้700 70 800 80ได้900ถ้าเกิดมันปรับจริงๆคนที่อายุ90ต้องได้เกิน 1,000 เพราะปัจจุบันเนี่ยได้ 1,000 อยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการรายงานตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไม่ต้องรายงานแล้วนะครับเจ้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขาทราบดีอยู่เพราะมีหนังสือเดือนสิงหาคม 2563เนี่ยแจ้งแล้วว่าให้ตรวจสอบจากระบบแล้วนะครับแต่นอกจากท่านมอบอำนาจนะครับโดยการมอบอำนาจเนี่ยรับเงินเนี่ย นะครับแบบนี้ท่านยังต้องดำเนินการ นะครับจัดทำใบมอบอำนาจอยู่นะครับในเรื่องของการมอบอำนาจโดยการโอนเข้าบัญชีนะครับฉะนั้นเรื่องไหนที่ไม่เข้าใจให้สอบถามเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก่อนนะครับเป็นเรื่องที่อบต.เทศบาลเมืองพัทยาและกรุงเทพมหานครเป็นผู้รับผิดชอบไม่เกี่ยวกับส่วนราชการอื่นนะครับหรือท่านสอบถามไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้นะครับเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยครับให้ช่วยกันแชร์ด้วยว่าปลอม และระวังความผิดตามกฎหมายครับสวัสดีครับ